ในคลิปนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องการออมนะครับ หรือว่า Binance Saving นั่นเองเราไปชมกันครับ
กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ และรับค่าธรรมเนียมคืนกลับ 20% เมื่อกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างรายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดด้านล่างนี้ตอนสมัครได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องของการออมนะซึ่งการออมเนี่ยก็คือการ earn ภาษาอังกฤษที่ Binance ใช้คือ earn นะครับซึ่งในนั้นมันจะมีผลิตภัณฑ์มากมายเลยเกี่ยวกับการ earn นั่นเองก็คือการหากำไรจากทรัพย์สินที่เรามีอยู่นะครับที่ไม่ใช่การเทรดนะปกติเราจะมีทรัพย์สินแล้วเราก็เอาไปซื้อไปขายนะครับไปซื้อทรัพย์สินมาเก็บไว้พอราคาขึ้นแล้วขายเอากำไร แต่ส่วน earn เนี่ยมันคล้ายๆกับเหมือนเรามีทรัพย์สินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วเราเอาไปฝากไว้นะครับเสร็จแล้วเราเนี่ยจะได้กำไรเป็นดอกเบี้ยนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้วันนี้เราก็มาพูดกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าโปรอ๋องยังไม่ได้ทำให้ดูในคลิปนี้วันนี้เราต้องรู้กันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรเป็น overview นะครับแล้วมันจะมีคลิปเล็กๆตามมาเต็มเลยเกี่ยวกับ earn นั่นเองนะครับว่าเราจะหาเงินหารายได้กับการ earn Binance ได้อย่างไร เรามาเริ่มกันเลยนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเรื่องของ แอปพลิเคชันนะครับ ผมขออนุญาตเปิดนะครับตอนนี้เราอยู่ในแอป Binance นะเราก็ยังคุ้นเคยกันดีอยู่นะตอนนี้เราสิ่งแรกที่เราจะรู้เกี่ยวกับการ earn ก่อนแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องรู้กันว่ามันมีอะไรบ้างแล้ว wallet หน้าตาเป็นอย่างไรในคลิปนี้เราพูดกันแค่นี้นะครับก่อนที่เราจะไปลงมือกันในคลิปถัดไปนั่นเองว่าเวลาฝากก็ฝากกันยังไงแล้วกำไรเนี่ยมันดีไหมนะครับคลิปนี้เรามารู้กันก่อนว่า wallet มันคืออะไรแล้วมี product อะไรบ้างมาก็เริ่มกันตอนแรกเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้หน้าตาแอปพลิเคชัน Binance นะเราก็มาดูกันตรงนี้ครับในหน้าแรกเนี่ยมันมีคำว่า more นะครับซึ่งเราคลิกเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเป็นบริการต่างๆที่แอปพลิเคชัน Binance มีให้เราใช้นะครับ ซึ่งเขาจะแยกเอาไว้ชัดเจนเลยว่าฟังก์ชันทั่วไปนะครับเห็นไหมมีการโอนการฝากนะครับแล้วก็ออเดอร์ที่เราตั้งอะไรพวกเนี้ย นะข้างบนนะส่วนตรงนี้เทรดก็จะเป็นเรื่องของตัวการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับจะเป็น future spot margin นะครับประมาณนี้ ส่วนที่เราจะมาพูดกันวันนี้ก็คือเรื่องของ Finance นั่นเองก็คือบริการทางด้านการเงินนะครับชัดๆเลยนะ Finance นะครับตรงนี้นะบริการทางด้านการเงินเห็นไหมเยอะแยะเลยโอ้โหแต่ว่า เนี่ยมันมีให้เราพูดไม่รู้ต้องกี่ตอนนะผมก็พยายามทำให้แล้วกันนะครับก็คือเรื่องการออมก่อนเลยอย่างแรกการออมนะครับการออมก็คือการ ฝากกินดอกเบี้ยนะครับ ส่วนการ staking นะครับ staking ก็หมายถึง ลักษณะคล้ายๆการออมนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ ใช้เหรียญเราเนี่ยไป เหมือนไปทำ transaction confirmation ทำให้เหรียญเราเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นเนื่องจากเราเนี่ยได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าให้บริการในการ confirmation ให้กับเครือข่ายนั้นๆนะครับ แล้วให้มาเป็น block reward แบ่งออกมาอะไรประมาณนี้นะเกี่ยวกับเรื่องการ staking นะครับ ส่วนเรื่องของต่อมานะครับก็คือเรื่องของ การกู้ยืมคริปโตนี่การกู้ยืมก็มีนะเดี๋ยวคราวหน้าผมก็จะมากู้ยืมให้ดูนะมากู้ยืมให้ดู แล้วก็มีเรื่องของ Binance Pool ด้วยนะครับ Binance Pool นี่ก็น่าสนใจนะ แล้วก็ Liquid Swap นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของบัตร Binance บัตร Binance เนี่ยคือบัตรเครดิตนั่นแหละครับ ต่อไปเนี่ย Binance เขาจะมีบัตรด้วยนะ ก็คือเขา ทำเป็นเหมือนบัตรเครดิตให้เราใช้เนี่ยเอาไปซื้อจับจ่ายใช้สอยสินค้าได้กับร้านที่ รับการ ใช้งานของบัตร Binance ซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยยังไม่มีนะ แต่ว่าหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเริ่มมีใช้กันแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมา ETH 2.0 ก็คือมันเหมือนการ staking นั่นแหละครับนะครับ เหมือนข้างบนนี่แหละแต่ว่าอันนี้เป็นสำหรับ ETH นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาจะมีการ stake ที่ มีข้อจำกัดมี กระบวนการมีนิดนึงนะครับ ว่าจะต้องทำอะไรอย่างไรนะครับ ตรงนี้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไงจะมาทำคลิปให้นะ ส่วนต่อมาครับ Dual Investment ก็คือการ ตรงตามตัวเลยครับ Dual ก็เป็นคู่นะครับ Investment ก็คือ การลงทุนนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะลงทุนแล้วได้กำไรเป็น double นั่นเองนะ Dual Investment นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ หมวด Finance นะครับ ก็คือเรื่อง BNB Vault นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือเอา BNB เนี่ยไปใช้ประโยชน์ในการหารายได้นะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่บอกพูดพอสังเขปแล้วแต่ว่าเราค่อยไปลงรายละเอียด แยกเป็นคลิปๆไปว่ามันคืออะไรอย่างไรนะ อ่ะก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ไปสิ่งที่เราต้องไปดูกันต่ออีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ wallet นะครับ เรายังวนเวียนอยู่ในแอป mobile ผมพยายามไม่ไปที่ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เลยนะครับ เรายังวนเวียนกันอยู่ในแอป mobile เท่านั้นก็มาเริ่มกัน ตอนนี้เราเข้ามาที่ wallet นะเนี่ยเข้ามาที่เมนู wallet ตรงนี้นะครับ แล้วเรามาที่เมนูข้างบนเนี่ยมันจะมีให้เลือกใช่ไหมว่าคุณอยู่ wallet ไหน Spot Wallet Margin Future P2P ซึ่ง wallet ที่เกี่ยวกับเรื่องของการ earn เนี่ยมันก็จะมีเฉพาะของมันเลยเห็นไหมครับ ก็คือเป็น wallet ของเรานี่แหละ แต่ว่าเป็น wallet ที่ใช้เกี่ยวกับการ earn การทำกำไรกับดอกเบี้ยต่างๆ นี่นั่นเองครับ ตรงนี้เราต้องรู้เอาไว้ว่ามันคืออะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้มันใช้งานไม่ได้ยากมากนะครับ มีรูปดวงตาเอาไว้ซ่อนตัวเลขนะ ซึ่งจริงๆเราใช้อยู่ในมือถือเนี่ยเราคงใช้อยู่คนเดียวอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปซ่อนมันนะ ตรงนี้เป็นมูลค่าทั้งหมดของทรัพย์สินที่เรามีนะครับ ตอนนี้เป็นศูนย์เพราะว่าบอกยังไม่ได้เริ่มเลย เดี๋ยวไงบอกจะรีบทำให้เร็วที่สุดนะครับ ส่วนตรงนี้เราจะให้มันโชว์มูลค่าทรัพย์สินที่เรามีทั้งหมดเนี่ยเป็น BTC ก็จะเป็นตรงนี้ ถ้าเราต้องการให้มันโชว์มูลค่าทรัพย์สินเป็นอีกสกุลเงิน fiat นะครับ ซึ่งบอกได้ตั้งค่าไว้แล้วว่า fiat บอกใช้เป็นเงินบาทนะ นี่เราก็กดตรงนี้ครับปุ๊บมันก็จะกลายเป็นไทยบาทเห็นไหม มันจะกลายเป็นไทยบาทนั่นเองนะครับ แล้วเราสามารถที่จะกดได้ว่า ตรงนี้นะมัน PNL ต่างๆ ตรงเนี้ยที่เราจะฟิลเตอร์มาดูเนี่ยเราสามารถเลือกช่วงเวลามาได้ด้วยนะครับว่าเดือนนี้ PNL เราเป็นยังไงไตรมาสที่แล้วปีนี้เป็นยังไงหรือทั้งหมดตั้งแต่เรา ทำการ earn กับ Binance มาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างก็จะประมาณนี้นะคราวนี้เนี่ยตรงเนี้ยคือผลรวมนั่นเองแต่ว่าเรามาแยกย่อยกันทีละบรรทัดกันนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ก็คือ PNL นะครับสะสมตรงนี้บรรทัดบนนะสะสมนะครับซึ่งตรงเนี้ย มันก็จะมีของวันที่ผ่านมามาให้ด้วย PNL ของวันที่ผ่านมานะครับส่วน3บรรทัดล่างเนี่ย มันจะเป็นตามประเภทละซึ่ง ประเภทของการออมนะครับมันมีอยู่3ประเภทนะครับ ที่ Binance เขาจัดหมวดหมู่เอาไว้นะเขาก็เลยแยกออกมาเลยว่ามันมีทั้งหมด3ประเภทประเภทแรกก็คือเงื่อนไข แบบยืดหยุ่นนะครับตรงนี้เงื่อนไขแบบยืดหยุ่นเห็นไหม บรรทัดนี้นะครับ ซึ่ง PNL ของเมื่อวานเขาก็จะมีโชว์ไว้เหมือนกันนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเงื่อนไขแบบยืดหยุ่นที่เราไป จัดการเปิดเอาไว้นะครับส่วนบรรทัดต่อมาก็จะเป็น เงื่อนไขแบบคงที่หรือแบบเรียกว่า fix นะครับ fix นะครับคงที่ ส่วนตรงนี้เป็น PNL ของวันที่ผ่านมาเหมือนกันส่วนสุดท้ายก็เป็นเรื่องของความเสี่ยงสูงนะครับ เป็น บริการ earn ที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นนั่นเองนะครับก็ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกันเห็นไหมเขาแยกไว้3บรรทัด ให้เราดูนะครับซึ่งเราสามารถกดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าไปซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆจะเห็นได้ว่า มันแยกเอาไว้ 3 อันเหมือนกับที่เราเห็นใน wallet เลยนะครับแบบ flexible แบบ fix แล้วก็ความเสี่ยงสูงเห็นไหม3บรรทัดเมื่อกี้นะครับมันก็จะมี3หมวด3หมวดกด fix ไปมันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ fix นะครับกดที่ความเสี่ยงสูงก็จะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มีความเสี่ยงสูงนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัว wallet นะครับซึ่งตรงเนี้ยด้านล่างนะครับก่อนที่เราจะจบไปเนี่ยด้านล่างมันมีเรื่องของเห็นไหมเราสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการจะดูได้ด้วยนะครับถ้าเกิดเราเลือกทั้งหมดนะครับมันก็จะสรุปยอดทั้งหมดมาบนตัวเลขด้านบนที่จะแสดงให้เราเห็นนั่นเองถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลือกเป็นบางกิจกรรมหรือว่าเป็นบางบริการเราก็เลือกเอานะครับเราอยากเช่นผมอยากเลือก flexible saving นะครับกดยืนยันก็ เนี่ยตอนนี้มันก็จะฟิลเตอร์เฉพาะ saving ออกมาแสดงนั่นเองส่วนเหรียญตรงนี้ก็สามารถฟิลเตอร์ได้นะครับตอนนี้เรายังไม่มีอะไรทำไว้เลย นะเดี๋ยวไงวันนี้เราดูแค่นี้เราทำความเข้าใจกันอ้อเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวในตอนถัดไปเนี่ยเดี๋ยวบอกว่าจะรีบทำออกมาเรื่องเกี่ยวกับการ earn แบบ fix earn แบบ flexible หรือว่าอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่อง earn ด้วยนะครับก็เราคงไม่ได้ทำเรียงต่อกันไปนะบอกก็จะพยายามเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาแทรกมาคั่นไปด้วยนะครับยังไงกดติดตามช่องไว้นะครับ จะได้รับชมคลิปไม่พลาดนั่นเองนะครับโอเคก็ขอจบคลิปนี้ไปสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนยังไง กลับมาชมคลิปใหม่ได้เร็วๆนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ